ครับอยู่กับเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ การจัดส่งสินค้านะครับ นี่ที่ลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ จัดส่งนะครับ เป็นขนส่งด่วนภาคอีสาน แล้วก็ขนส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ ทางร้านสามารถจัดส่งได้ทุกจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องสปปลาวนะครับ เราก็สามารถจัดส่งให้ได้นะครับ แล้วก็มี บางส่วนนะครับที่ทีมงานช่างต้องไปส่งเองนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ ที่ร้านผลิตนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เป็นความยาวนะครับของรถไถ โครงผานนะครับ เป็นรถไถฟอร์ดนะครับ ส่งลูกค้าจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นความยาวคาดเนี่ยอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ ก็เป็นตัวใหญ่สุดของทางร้านที่เคยผลิตมาเลยนะครับ โครงผานลักษณะคล้ายๆเหมือนไคเฮงหลีนะครับ ลูกค้าที่ใช้รถรุ่นใหญ่ๆ ก็จะรู้ดีว่าโครงไคเฮงหลีเป็นยังไงนะครับ เป็นเหมือนเหล็กกล่องนะครับ แต่ว่าความยาวโครงผานที่ลูกค้าวัดมาให้ผมนะครับ อยู่ที่ 280 เซนติเมตรนะครับ ก็ ถ้าบวกระยะการสาดของดินนะครับ ดินเปียกนะครับ รถใหญ่ๆ ใช้รอบสูงๆนะครับ คาดต้องยาวขึ้นนะครับ เพราะว่าดินเปียกเนี่ยรถใหญ่เนี่ย ดินสาดไกลแน่นอน เราก็เลยทำความยาวมาที่ 3 เมตรนะครับ ตัวนี้ผานทั้งหมดนะครับใบ 26 นิ้ว 9 ใบนะครับ ก็เดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นว่าเอ๊ะเราจะติดตั้งยังไง แล้วก็รถคันใหญ่นะครับ ติดคาดจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ส่งวันเสาร์นะครับ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ส่งจังหวัดร้อยเอ็ด2ท่านนะครับ เป็น MU M6240 อีกท่านหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน เดี๋ยวไปดูครับว่าทั้งหมดนะครับที่เราแพ็คเนี่ยเราจะจัดส่งไปที่จังหวัดไหนบ้างนะครับ ก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับขอนะครับ ในส่วนของมาสเตอร์ฟันคาดนะครับ ผมก็จะทำให้เพราะว่าลูกค้าอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคาดมันนะครับสึกนะครับ หรือว่าฟันมันหมดลูกค้าก็จะทำฟันตามแบบนะครับ ในการทำฟันก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็ เทียบตัวเก่าได้เลยว่าเราจะงอประมาณกี่องศาก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ใช้ไปเรื่อยๆ เราจะรู้เองว่ามันกดมากกดน้อย เราก็สามารถที่จะปรับระดับอยู่ที่ฟันได้อยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ขาของเขาได้อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ทั้งหมดที่เราจะส่งเนี่ยครับวันนี้นะครับส่งไปที่จังหวัดไหนบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นขนส่งด่วนภาคอีสานนะครับ คูโบต้า L4708 นะครับ ไปที่ตำบลหนองไผ่นะครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขนส่งด่วนภาคอีสานส่งวันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้วันเสาร์ถึงปลายทางนะครับชำระเงินปลายทางได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นขนส่งด่วนภาคอีสานเหมือนกันนะครับ ไปที่ ตำบลหนองน้ำใสนะครับอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตัวนี้เป็น คูโบต้า L3608 นะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ขนส่งด่วนภาคอีสานเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ไปที่ บ้านโนนยางนะครับตำบลกุดสะนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับก็ตัวนี้เป็น คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับคุณพ่อสมเกียรตินะครับก็เป็นรถไถคูโบต้า L4018 นะครับขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจเอ็ม ส.เจริญการช่างตัวนี้เป็นปอนอนะครับไปรษณีย์ไทยนะครับก็เป็นรถไถฟอร์ดนะครับตัวนี้โครงผานไคเฮงหลีนะครับโครงผานไคเฮงหลีนะครับโครงผานไคเฮงหลีก็คือโครงจะเป็นเหมือนเหล็กกล่องนะครับก็ขามันจะยาวขึ้นนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ ขายาวกว่าตัวปกติตัวนี้ตัวปกตินะครับนี่ขาก็จะสั้นนะครับตัวนี้ตัวไคเฮงหลีเห็นไหมครับนี่ความแตกต่าง ขายาวขึ้นแต่ตอนนี้เรายังตึงราคาให้เท่ากันนะครับขนาดเหล็กเพิ่มขึ้นนะครับก็ยังตึงราคาให้เท่ากันอยู่นะครับแต่ว่าหลังปีใหม่ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนราคานิดหน่อยนะครับก็ตัวนี้ไปที่ อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจตัวนี้ขนส่งไปรษณีย์ไทยนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นโครงผาน เป็นโครงผานด้านบนเนี่ยเป็นสันนะครับปกติโครงผานเนี่ยด้านล่างจะเป็นสันนะครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้าหรือว่า CMT เนี่ยสันกระดูกจะอยู่ด้านล่างนะครับแต่ตัวนี้สันกระดูกอยู่ด้านบนนะครับนี่สันกระดูกอยู่ด้านบนแล้วก็เลยทำตัวจับยึดเนี่ย ด้านบนคาดตัวนี้นะครับนี่เป็นสันนะครับส่วนประกับไม่มีสันนะครับประกับก็สามารถที่จะจับยึดได้เลยนะครับก็ตัวนี้เป็นรถไถฟอร์ดนะครับไปที่ อำเภอตาคลีนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็สามารถชำระเงินปลายทางได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นคูโบต้า L3408 เห็นไหมครับขนาดของคาดแต่ละรุ่นนะครับไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าโครงผานใบผานนะครับเราผลิตเป็นรุ่นใครรุ่นมันตามที่ผมแจ้งนะครับก็ตัวนี้ไปที่อำเภอบ้านบึงนะครับจังหวัดชลบุรีเป็นคูโบต้า L3408 นะครับขนส่งไปรษณีย์ไทยชำระเงินปลายทางได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นขนส่งด่วนภาคอีสานอีกท่านหนึ่งนะครับ ตอนแรกนะครับผมตีราคาให้ลูกค้านะครับราคาพร้อมจัดส่งนะครับอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับเพราะว่าลูกค้าแจ้งว่าเป็นคูโบต้า L4508 นะครับ L4508 เนี่ยปกติเขาจะใช้ใบผาน 24 นิ้วนะครับแต่ตัวนี้ลูกค้าถ่ายรูปมาให้ผมดูเนี่ย มันเป็นใบผาน 22 นิ้วนะครับราคาก็ลดลงจาก 8,000 เหลือ 7,500 บาทนะครับสำหรับโซนภาคอีสานก็สามารถชำระเงินปลายทางได้เลยตัวนี้ไปที่ตำบลหนองว่าอำเภอเบญจลักษ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นขนส่ง ไปรษณีย์ไทยนะครับก็ เป็นรถไถฟอร์ดนะครับรถไถฟอร์ดโครงผานเหมือน CMT นะครับ ตัวนี้ฟอร์ดก็ติดได้นิวฮอลแลนด์ก็ติดได้นะครับโครงผาน CMT เริ่มต้นนะครับ6ใบ7ใบนะครับส่วน8ใบก็จะความยาวเพิ่มขึ้นอีกนะครับก็เหมือนกับตัว9ใบนะครับเพราะว่าผมทำตามสเปคโครงผานนะครับตัวนี้ก็ไปที่ อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับแล้วก็อีกท่านนี้นะครับท่านนี้เป็นโครงผานเหมือนไคเฮงหลีเหมือนกันนะครับส่งที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอกำมะลาไสยนะครับสินค้าผลิตเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวทีมงานวางแผนการจัดส่งให้นะครับตัวนี้ก็ใบ24นิ้วแต่โครงผานเหมือนไคเฮงหลีนะครับขาจะยาวขึ้นเห็นไหมครับนี่ ขาจะยาวขึ้นใบผาน24นิ้วนะครับไม่ใช่ใบผาน26นิ้วนะครับแต่ว่าราคาเนี่ย เราก็ คิดตามขนาดของเหล็กนะครับถ้าเป็นรุ่นไคเฮงหลีเนี่ยส่วนมากเนี่ยโครงผานมันจะใหญ่นะครับถ้าเราไปทำคาดเล็กน้ำหนักเบาเนี่ยคาดจะไม่แตกนะครับตัวนี้ก็เราจะทำตามสเปคโครงผานนะครับก็ย้ำนะครับตามสเปคโครงผานแล้วก็ตัวนี้MU49 นะครับ M6240 ส่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวทีมงานไปส่งให้นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับอยู่จังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นรถไถยันมานะครับนี่ รถไถยันมานี่ครับแต่ว่าลูกค้าสั่งสีเขียวนะครับตัวนี้เป็น รถไถยันมาน่าจะจำไม่ผิด51แรงนะครับใบผาน24นิ้วนะครับแต่ว่าตัวใบผานเนี่ยตัวโครงผานเนี่ยลูกค้าบอกว่ารถแกนะครับ แต่งนะครับรถแต่งผานแต่งนะครับรถแต่งผานแต่งผานเนี่ยปกติ6ใบแต่ว่าลูกค้าเอาไปแต่งเป็น7ใบก็คือเปลี่ยนโคกด้านในนะครับเปลี่ยนโคกด้านในให้มันชิดกันขึ้นนะครับก็คือใส่ผานเยอะขึ้นถ้าใส่ผานเยอะมาติดกับคาดเนี่ยก้อนไถเขาจะละเอียด นะครับ จากปกติผาน6ใช่ไหมครับเราไปติดผาน7เนี่ยก้อนไถมันละเอียดขึ้นนะครับเพราะว่าใบผานมันเพิ่มขึ้นชิดกันขึ้นนะครับติดคาดเนี่ยมันก็จะได้ผลดีในระดับหนึ่งนะครับก็ดีเลยนะครับ ระดับดีเลยนะครับเป็นผานแต่งของลูกค้าก็ติดกับคาดแต่งนะครับสั่งสีเขียวนะครับเป็นคาดแต่งนะครับก็เดี๋ยวไปดูการติดตั้งกันนะครับทีมงานรอคิว จัดส่งให้นะครับตามคิวนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะได้คาดติดรถไถก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับเบอร์โทรนะครับ 088 747 8136 นะครับโรงงานอยู่จังหวัดมหาสารคามใครที่จะสั่งก็ให้วางแผนนะครับช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะนะครับก็วางแผนว่าจะใช้งานอีก2อาทิตย์หรืออีก1อาทิตย์ก็สั่งผมมาก่อนเลยนะครับในส่วนการสั่งงานเนี่ยผมไม่เก็บค่ามัดจำสักบาทนะครับก็ปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับก็สินค้าผลิตเสร็จผมก็จะส่งให้ตามคิวแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีความเสี่ยงสำหรับลูกค้าแน่นอนนะครับก็ชำระเงินปลายทางได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ภาคไหนโซนไหนนะครับก็สามารถชำระเงินปลายทางได้เลยสั่งงานกับผมไม่ต้องโอนตังนะครับไม่ต้องจ่ายตังผมก่อนนะครับก็ให้ชื่อที่อยู่มาผมก็จะขึ้นงานให้ตามคิวนะครับพอถึงรอบจัดส่งสินค้าผมก็จะโทรแจ้งนะครับแล้วก็ ส่งสินค้าให้นะครับ ปลอดภัยแน่นอน 100%นะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับเอ็ม ส.เจริญการช่าง ใครจะดูรีวิวก็เข้าไปดูใน YouTube M Channel นะครับ หรือจะดูในเพจ Facebook เอ็ม ส.เจริญการช่างก็ได้นะครับ ค้นหาคำว่าวิดีโอก็จะขึ้น รีวิวการใช้งานการติดตั้งก็ง่ายๆเลยขันน็อตล็อก 4 ตัว เพราะว่าเราผลิตเป็นโครงผานใครโครงผานมันนะครับ รุ่นใครรุ่นมันเนาะฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ